การปฏิบัติธรรมเนี่ย จิตตั้งมั่นนี่ สำคัญมาก เราต้องพยายาม สังเกตว่าจิตเราตั้งมั่นไหม พยายามดูถ้ามันไม่ตั้งมั่นก็ ทำเหตุบ่อยๆให้มันตั้งมั่น ไอ้เรื่องเดินวิปัสสนาหรือปัญญา มันไม่ยากหรอกถ้าจิตตั้งมั่นนะ ส่วนมากถ้าจิตตั้งมั่นนะปัญญามันจะ ส่วนมากเลยนะส่วนมากมันจะเป็นของมันเอง มีคนแนะนิดหน่อยก็ไปได้หรือไม่แนะมันก็เป็นของมันอยู่แล้วปัญญา ยกตัวอย่างอย่างเช่นจิตเราตั้งมั่นเนี่ย มันรู้สึกตัว ไม่เคลื่อน จะมีความเบาความเป็นกลางมันอยู่ พอเผลอไปคิดมันเคลื่อนออกไปเนี่ย หรือยิ่งจะไปเคลื่อนไป โกรธขึ้นมา ถ้าเรารู้ทันว่ามันโกรธสติมันมา ด้วยที่มันเคย ตั้งมั่นอยู่เป็นปกติคือตั้งมั่นเป็นส่วนมาก พอรู้ปุ๊บ จิตโกรธจะดับมันจิตตั้งมั่นจะเกิดขึ้นเองอัตโนมัติ คือมันตั้งมั่น ถึงฐานขึ้นมามัน เมื่อมันตั้งมั่นมันก็สลัดอารมณ์ทิ้งไปเลยนะ จะว่าสลัดทิ้งก็ได้หรือจะว่าดีดออกจากอารมณ์มาตั้งมั่นก็ได้ จะว่าวางอารมณ์ก็ได้ ถึงจะโกรธอยู่ความโกรธก็จะหายแวบไปกับต่อหน้าต่อตาเลย แล้วแต่จิต ตั้งมั่น เป็นผู้รู้ตั้งอยู่ไอ้อารมณ์เมื่อครูนี่ก็หายแวบไป นั่นแหละจะเห็นความไม่เที่ยง นั่นแหละก็เรียกปัญญา ถ้าเราตั้งมั่นอยู่เรื่อยๆมันก็จะเห็นอารมณ์ไม่เที่ยงอยู่เรื่อยๆเกิดดับเกิดดับอยู่เรื่อยๆ นั่นแหละที่เราสวดอนิจจานุปัสสีตามเห็นความไม่เที่ยง เพราะนั้น ปัญญาที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีจิตตั้งมั่น อย่างเช่นคำว่าสมาธิ เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา เหมือนที่อธิบายถ้าสมาธิไม่มีปัญญาไม่เกิดหรอก การที่จิตตั้งมั่น เรียกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า จิตถึงฐานก็ได้ บางทีก็เรียกว่าความรู้สึกตัวก็ได้ จิตตั้งมั่น ถ้าตั้งถูกที่ สมบูรณ์แบบก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ เมื่อมันตั้งมั่น มันคงที่อยู่ ก็เรียกว่าเป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ การที่มันตั้งมั่นอยู่จิตมันไม่สัดสาย คือไม่เคลื่อนนั่นเองไม่เคลื่อนไปหาลม จิตไม่ขยับอย่างนี้ก็ได้ มันสงบตัวอยู่ในความตั้งมั่น ก็เรียกว่าปัสสติสัมโพชฌงค์ ถึงเราจะฟังธรรมะมาเยอะ ฟังครูบาอาจารย์แสดงธรรมหรือฟังพระอาจารย์บรรยายธรรม มันจะเยอะขนาดไหนก็ตามเวลาปฏิบัติมันก็น้อยๆเองนะ เรารักษาศีลเราให้ดี เมื่อศีลเป็นปัจจัยดีแล้วก็ทำสมาธิ คือความตั้งมั่นนี่นะ เมื่อศีลดีสมาธิความตั้งมั่นเกิดขึ้นปัญญาก็ค่อยมา เพราะฉะนั้นหลักปฏิบัติก็ศีลสมาธิปัญญา ตอนนี้ส่วนมาก ด่านตัว เป็นด่านใหญ่พอสมควรคือจิตนักปฏิบัติธรรม มันไม่ตั้งมั่น มันออกนอก ที่หลวงปู่ดุลท่านบอกว่า อย่าส่งจิตออกนอก นั่นแหละท่านอยากให้จิตมันตั้งมั่น ถ้าจิตไม่ออกนอกมันก็ตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นมันไม่เคลื่อนก็เรียกว่าสงบก็เรียกว่าปัสสัทธิคือความสงบเราจะเห็นเององค์ของโพชฌงค์ เมื่อจิตมันล่องลอยอยู่มันเป็นธาตุของอารมณ์ก็เรียกว่ามันไปสร้างภพอยู่ มรรคผลมันไม่เกิดในภพนะ ไอ้ภพนั้นเรียกว่าภวตัณหา มันพอใจเช่นนั้น ตอนนั้นตัณหาครอบงำอยู่ขณะคิดนะ ขณะ จิตล่องลอยอยู่นั่น มันก็เริ่มจากกามตัณหาเป็นเหตุ พอใจในกาม เมื่อออกไปเสพกามมันก็กลายเป็นภพนั่นแหละ เมื่อจิตตั้งมั่นขึ้นมามันก็หลุดจากภพ ที่มันออกไปสร้าง กลับมาเป็นอิสระ เรียกว่าเป็นอิสระ จากโลกของความคิด ไม่มีนิวรณ์ครอบงำ มันจึงจะเห็นโทษ ของจิตออกนอก เห็นคุณของจิตตั้งมั่น เมื่อเรามีศีลดีมีสมาธิจิตคือจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ย โอกาสจะได้ธรรมะมันก็สูง ทำจิตตั้งมั่นสิจับมันมาตั้งตั้งมั่นสิ มันก็ทำไม่ได้ แล้วก็ลองแม้แต่เรา เอาบอกตัวเองที่เอาจิตมาตั้งมั่นไว้ภายในได้ไหม มันก็ไม่ได้เพราะเป็นอนัตตา จิตมันเคยทำงาน ออกไปหารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรือธรรมอารมณ์มันก็ไม่ตั้งมั่น เมื่อจิตมันชอบทำงาน พระเจ้าก็หาวิธีใหม่ ให้มาทำงานภายใน มันจะได้ตั้งมั่น ให้มาทำงานโดยการมารู้ลมเข้าลมออกเป็นต้น ถ้ามันชอบทำงานก็ให้มาทำงานโดยการรู้อิริยาบถ อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนเป็นต้น มันชอบทำงานก็ให้มาดูสัมปชัญญะ ในการก้าวไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังพวกเนี้ย ให้มาทำงานอยู่ภายในเรียกว่าไม่ส่งจิตออกนอก เมื่อไม่ส่งจิตออกนอกมันก็ตั้งมั่น แต่ต้องทำบ่อยๆนะไม่ใช่ว่า ก็ทำแป๊บเดียวจะได้นะ7 วัน 7 เดือน 7 ปีนั่น หรือ7 ปี 7 เดือน 7 วันแล้วแต่ หรือบางคนทำ20 30 ปียังไม่ตั้งมั่นเลย มันต้องทำบ่อยๆ เมื่อมันทำงานโดยภายในเอาจิตไว้ภายในมันก็ตั้งมั่น อาจารย์เคยยกพระพุทธภาษิตอยู่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ อย่างเช่นในเรื่องของอิริยาบถพระองค์ตรัสว่าเมื่อเธอเดินอยู่ ก็รู้ชัดว่าเดิน ยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืน นั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่ง หรือเมื่อนอน ก็รู้ชัดว่านอน อันหนึ่งเธอตั้งกายไว้แล้วอย่างไรอย่างไรก็รู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาท มีความเพียร ทรงตนเป็นธรรมอยู่อย่างนี้ เธอย่อมละความดำริพร่าน ที่ใส่เรือนเสียได้ เพราะละความดำริพร่านนั้นได้ จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้น ย่อมคงที่ แน่นิ่ง เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่น เห็นไหมจิตอันเป็นไปภายในอันเป็นไปภายในเท่านั้นคือตั้งจิตในกาย จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่ แน่นิ่ง เป็นธรรมเอกผุดขึ้นตั้งมั่น นั่นแหละ อยากจิตตั้งมั่นต้องก็ตั้งไว้ภายในตั้งไว้ในลมหายใจก็ได้ ตั้งไว้ในอิริยาบถก็ได้ ตั้งไว้ในสัมปชัญญะก็ได้ อย่าไปห่วงเรื่องการเดินปัญญา ตั้งจิตไว้ภายในมุ่งไปที่ความตั้งมั่นก่อนผู้ใหม่ แต่ผู้เก่าพอดูจิตได้ก็ดูไป เห็นแค่เราเดินอยู่ก็รู้ว่าเดิน ถ้าก็เห็นจิตที่เคลื่อนปุ๊บมันเคลื่อนไปก็รู้ทันจิตก็กลับมาสู่ความตั้งมั่นอีกที่อิริยาบถ ยืนเดินนั่ง มันเผลอก็ไม่เอาก็อยู่ที่ รู้สึกกายอยู่ภายใน เพื่อให้จิตมีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังจุดหนึ่งนะมัน เขาเรียกว่ามันจะเห็นจิตตัวเองได้ ตอนนี้ส่วนมากมันไม่เห็นมันเห็นเฉพาะกายมันไม่เห็นจิต คำว่าเห็นไม่ได้เห็นด้วยตานะรู้ด้วยใจถึงจุดหนึ่งถ้าจิตมีกำลังเต็มที่ จิตตั้งมั่นมันก็รู้ว่านี่คือหน้าตาความตั้งมั่น จิตไหลไปสู่อารมณ์มันก็รู้จิตเกาะอารมณ์ก็รู้จิตออกนอกก็รู้ ออกนอกไปไกลเป็นกี่เซนกี่เมตรหรือออกไปเป็นกิโลมันก็รู้ มันจะเห็นวิ่งเข้าวิ่งออกชัด แต่จิตตั้งมั่นมีกำลังมันไม่ออกไปไกลแล้ว แค่จิตขยับ ขยับ ขยับจะออกไปทำงานก็เห็นแล้วมันก็ดับ จิตขยับ ตั้งท่าจะออกไปทำงานรู้ทันมันก็ดับ จิตขยับอีก จะทำงานรู้ทันก็ดับ หรือว่ามันกระเพื่อมก็ได้ พวกนี้เป็นของละเอียด เห็นจิตกระเพื่อม ก็ถูกเห็นจิตไหวๆก็ถูก อาการพวกนี้เห็นมันเกิดมันดับอยู่ นี่คือทิศทาง ของการปฏิบัติคือเราต้อง เน้นไปที่ความตั้งมั่นก่อน อย่าไปห่วงเรื่องปัญญาถ้าจิตตั้งมั่นปัญญาไม่ยาก อันหน้าที่เราก็ไม่เยอะถึงจะฟังมาเยอะ ก็เน้นที่นี่แหละความรู้สึกตัวนี่แหละรู้สึกตัวรู้สึกตัว ให้เป็น ตั้งจิตไว้ภายในในอานาปานสติก็ได้ ในอิริยาบถก็ได้ในสัมปชัญญะก็ได้ ในปฏิกูลก็ได้ อาการ ปฏิกูล อย่างเช่นปฏิกูลมติการบพะ ในธาตุทั้งสี่ก็ได้ ขอให้ตั้งอยู่ภายในมันจะตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นทุกอย่างก็ง่าย ใครพูดอะไรมาก็จะเข้าใจจะเรื่องเห็นเรื่อง ความเผลอเป็นอย่างนี้ ความไม่เผลอเป็นอย่างนี้จิตตั้งมั่นเป็นอย่างนี้จิตไม่ตั้งมั่นเป็นอย่างนี้ จะเห็นการเกิดดับธรรมทั้งหลายจะไหลมารวมกันที่จิตตั้งมั่นนั่นแหละ ถ้าตั้งมั่นถูกที่ถูกทางดีสมบูรณ์ ก็เรียกว่าสัมมาสมาธิ จะมีสัมมาสมาธิเกิดขึ้น เมื่อสัมมาสมาธิเกิดขึ้นตัวนี้เป็นตัวรองรับมรรคผลอยู่แล้ว อันฟังดูก็ไม่ยากนะจิตตั้งมั่น อย่างเช่นตั้งแต่ตัดไว้ชัดนะเมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาท มีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้คือตั้งจิตไว้ภายในอย่างเช่นดูลมดูเรียบทดูสัมปชัญญะพวกนี้ เมื่อภิกษุนั้นไม่ประมาทมีความเพียรส่งตนไปในธรรมอยู่อย่างนี้ เธอย่อมละความดำริพ่าน ที่ใส่เรือนจะได้ เพราะละความดำริพ่านนั้นได้จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้น อันเป็นไปภายในคือในร่างกายไม่ส่งจิตออกนอก จิตอันเป็นไปภายในเท่านั้นย่อมคงที่ คำว่าคงที่ก็อยู่ภายในนั่นแหละแน่นิ่ง แน่นิ่งก็คือมันอยู่ภายในอ่ะมันนิ่งอยู่ภายใน ย่อมคงที่แน่นิ่ง เป็นธรรมเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นเห็นนะตั้งมั่น ตัวนี้ตัวสำคัญตั้งมั่นมันจะทำให้การพัฒนาไปได้ไวถ้าจิตไม่ตั้งมั่นก็ ยากลำบากมากงั้นเราฝึกจิตให้ตั้งมั่นในภาษานี้